โอ้ย
หิวอ่ะมาแกจะกินอะไรกันดี
หิวข้าวอ่ะ นึกไม่ออกไม่
ต้องเลือกสักหนึ่ง
อะไรก็ได้
ไม่มี
โอ้ย
ดีฉันกินคนเดียว
ไอ้นั่นดิ
<laughs> เร็วๆเลือกเร็วๆฉันมีตัวช่วย
โอ้ยกินไม่ออกกินไม่ออก อะไรอีกอ่ะ
นี่ค่ะการพยัญชนะ
ชี้มาอีกแล้วเหรอ
มาอีกแล้วมูเตลูอู่วะอ้าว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 เดี๋ยวให้ไพ่เป็นคนช่วยเลือกแล้วกันว่าเราจะกินอะไร
มาเลยอันนี้ดีกว่าบอใบไม้
<laughs> เคยเรียนหนังสือปะเนี่ย
อันนี้ว่าเก่ง อะไรกันแค่บาบาบี
เอามา แต่ถ้าแกสับมันจะไม่ธรรมดาดิมันจะสับแบบประหลาดอ่ะ
สอเสือ
สอเสืออุ๊ย
อยากกินนี่บ้างเสือร้องไห้ อยากร้องไห้บ้างปัก
ฉันว่าสอเสือนี่ดีกว่าสลบบัก
อันนี้ปะ
อะไรฮะอุ๊ยฟื้นเร็วมาก
บอใบไม้เหรอ
อุ้ยเหรียญนี้บัก มาทีนี้ขอจริงๆนะเอามาแรกเลยนอนหนูเหรอนูเทลล่าไหม feel ติดหวาน
บาแกค่ะ อะไรรู้ อุ้ย น่าสนใจ
เอาไก่เหรอ
เอาไก่เอาเป็นแบบกล้วยไหม
ก็ได้
หรือว่ากรอบ
อุ๊ยนูเทลล่ากล้วยกรอบเริ่มเห็นภาพแล้วเริ่มเห็นภาพแล้ว ถอฐานถอฐานนี้ปะท็อปปิ้งปะ
พนัก
ทำไมอ่ะถอฐานท็อปปิ้งไง คอควายอุ๊ยบุญรอดปะอ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่
อุ๊ยคอควายเครปปะเพราะที่เราพูดกันเมื่อกี้แบบเป็นกล้วยเป็นนูเทลล่าเป็นท็อปปิ้งดูเป็นเครปนะ
แกน่าสนใจอะไรคุ้มๆไหม
อุ๊ยคุ้มๆหรอเดี๋ยวเราเปิดแอป
เออ
Shopee นะคะแล้วก็กดไปที่ ShopeeFood เลยจบ
ใน Shopee สั่งอาหารผ่าน ShopeeFood ได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะคุณแม่เขาสั่งอาหารผ่าน ShopeeFood ได้แล้วแกบอกเลยว่าอิ่มอร่อยคุ้มทุกมื้อเพราะเขามีดีลพิเศษจากแบรนด์ดังเยอะมากเก็บโค้ดส่วนลดง่ายๆได้ที่หน้าร้านเลยแถมมีโค้ดส่งฟรีนะคะแล้วก็สามารถใช้ Shopee Coin ลดค่าอาหารเพิ่มสูงสุดได้ถึง 50% แกสามารถสั่งไปเสิร์ฟเกก็ได้
เสร็จจะหมดแล้วค่ะพักก่อนเนาะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงใช้ SPayLater สั่งของมากินฟินๆก่อนแล้วค่อยจ่ายทีหลังได้ เปิด Shopee นะคะแล้วก็กดสั่ง ShopeeFood ได้เลยอยู่ที่ไหนก็คุ้มได้ตอนนี้คือสามารถสั่งได้แล้วนะคะครบทั้ง77จังหวัดทั่วประเทศไทยเลยครอบคลุมทุกพื้นที่สมมติว่าพี่สาวเนี่ยอยู่ในโรงใช่ปะฉันก็สามารถที่จะกดสั่งแล้วก็ขอเรียกพี่สาวเนี่ยมารับประทานได้ด้วยเหมือนกัน
ฮะ เราไม่ให้จังหวะ
นี่ค่ะได้มาแล้วเร็วมากคุณแม่
มาแล้วค่ะหวานแรงมาก
ว้า ว เครปมาแล้วน่ากินมากเชียร์
เชียร์ กรอบมาก
งั้นมาเปิดไพ่ดูมื้อหน้าเลยดีกว่าว่ามื้อหน้าเราจะกินอะไรกันดีคุณแม่
เลยเหรอ
ชอช้าง ShopeeFood ค่ะ
ShopeeFood ค่ะ
จบ
เพราะคุ้มยิ่งกว่าทุกคน
อุ๊ย for fun พอดีเลย ShopeeFood
วิ ฟูด
ชอเชอ ShopeeFood <laughs>
ShopeeFood